สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พอลล่าจะมาทำเมนูนะคะ แกงหน่อไม้ แกงเปิดแต่พอลล่าจะใส่ปีกไก่กับน่องไก่นะคะ ก็เอาลงไปก่อนเลยไม่สับทำเป็นชิ้นเลยค่ะ เพื่อเป็นน้ำนัวนะคะ ทุกคน นะคะ อาหารบ้านๆอีสานของเรานะคะ จะใส่น้ำนัวด้วยปีกไก่กับน่องไก่นะพอลล่าจะ ต้มให้เขาสุกก่อนนะคะ ต้มกับน้ำใบยะนางทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาชมขั้นตอนต่อไปเนาะให้ไก่สุกก่อนนะคะ ต้มไก่ใส่น้ำใบยะนางก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไก่ก็สุกนะคะ เครื่องเราก็ใส่รวมกันไปเลยค่ะ ไม่แยกนะคะ ไก่สุกเพราะทุกอย่างนะก็สุกง่ายหน่อไม้ก็ต้มแล้วเนาะหน่อไม้กระป๋องค่ะก็ทยอยลงไปเลยค่ะ หลายอย่างมากเลยฮะหน่อไม้นี่ค่ะทุกคน นะพระทำเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ดูเห็ดก็เป็นพวงแบบนี้เลยค่ะนะเห็ดบด <laughs> เห็ดนางอะไรนางลมเล็กหรือเปล่าคะเห็ดบดนั่นเลยค่ะ นะคะก็จะมีเยอะแยะเลยผักนะก็มีบวบฟักทองนะคะ เอามือหยุมเลยนะคะ มีใส่มะเขือพวงด้วยเห็ดฟางกระป๋องด้วยค่ะทุกคนนี่ค่ะเห็ดฟางกระป๋องนะคะ ปลามิกลงไปเลยค่ะ เป็นแกงเปิดผักรวมเลยนะคะ อร่อยอร่อยเห็นนะคะ บ้านเราแกงพอล่าก็อยากเนาะไปดูคลิปเพื่อนก็อยากเห็นเลยค่ะ แต่ที่นี่ก็มันเราก็ไม่มีสดเหมือนนะคะบางประเทศบางรัฐเขาก็มีนะคะหน่อไม้สดแต่รัฐที่พอล่าอยู่เนี่ยไม่เห็นเลยค่ะ ไม่เคยเห็นเลยนะคะ <laughs> ไม่รู้อยู่ตรงไหนเพราะเราเป็นคนไม่ออก adventure เนาะไม่ออกป่าก็ไม่รู้ว่ามีเห็ดมีหน่อไม้แต่เขาบอกว่ามีนะ มีเห็ดก็มีค่ะนะคะ หน่อไม้ก็มีรัฐอื่นก็มีค่ะ แต่พอล่ารัฐที่พอล่าอยู่ ก็ไม่ไป <laughs> เป็นคนไม่ออกนอกสถานที่พอล่านะคะ คนเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เครื่องข้าวเบือนะคะ พอล่าไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ เดี๋ยวน้ำข้าวเบือล้างครกก็น้ำก็จะเยอะนะคะ ไก่ก็ใส่เป็นชิ้นไม่สับเลย กะแห้นเป็นขาเลย <laughs> ล้างข้าวเบือเลยนะคะ พอล่าใช้พริกเขียวนะคะพอล่าไม่ได้ใส่พริกแดง น้ำเขาก็ไม่แดงนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้ข้าวเบือสุกนะคะ มาใส่เครื่องปรุงปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้าพี่ไหมนะคะ อร่อยค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ใส่ของคุณนางฟ้านะคะ สูตรผสมนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ตามด้วยคนอร์นะคะ 2 ช้อนชานะคะ เพื่อความอร่อย หอมมากเลยค่ะทุกคนดูสิ มีชะอมขายนะ แต่พอลล่าไม่ซื้อมาใส่ค่ะ พอลล่าว่ามันกลิ่นแรงไม่ได้ทานบ่อยนะคะ ถูกกลิ่นแล้วก็ปวดหัวค่ะทุกคน ถ้ากินบ่อยๆก็จะชินเนาะ เราไม่ได้กินบ่อยๆอ่ะ มันก็จะไม่อร่อยนะคะ กลิ่นก็แรง ถ้าคนกินทุกวันนะ ก็จะหอมอร่อยค่ะ <laughs> นี่ก็พอลล่าก็ใส่แบบนี้เลยค่ะทุกคนนะ ไม่มีฟักทองนะคะ ตายหมดแล้ว ยอดฟักทองมีแต่หมากตอนนี้นะคะ ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยมาชิมรสแล้วก็ตักเสิร์ฟนะคะ กล่อมมากรสชาติดูสิทุกคน เข้มข้นมากเลย นัวมาก โอเค เดี๋ยวเตรียมเสิร์ฟเลยนะคะ นี่ ร้อนอร่อยๆเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ ผักรวมนะคะ ปีกไก่ เห็ดบด เห็ดฟาง ใส่เข้าไปทุกผักที่เราชอบนะคะ มีบวบด้วยนะคะ เห็ดฟางจากกระป๋องจากบ้านเรานั่นแหละค่ะนะคะ มะเขือพวงอีกนะคะ ข้าวเหนียว แกงเปรอะหน่อไม้ค่ะทุกคนนะคะ มาทานข้าวเที่ยงกับพอลล่านะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไปไม่ทั่วถึงขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ